สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้บ้านสวนไม้ประดับนำคุณผู้ชมมานมัสการพระธาตุพนมนะครับแล้วก็มาชมบารมีขององค์พระบรมธาตุนะครับ และที่สำคัญวันนี้เป็นบุญตาเราเหลือเกินนะครับที่เราโชคดีมีโอกาสได้เห็นภาพหาดูได้ยากนะครับนั่นก็คือภาพการลงรักปิดทององค์พระบรมธาตุครับนี่แหละครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาต แนะนำคุณผู้ชมนะครับนำเรียนคุณผู้ชมให้ดูตามภาพก็แล้วกันนะครับว่าเริ่มต้นจากจุดไหนนั่นเองครับ ครับคุณผู้ชมครับเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่ผมเดินผ่านตะกี้เป็นศูนย์วัฒนธรรมรัตนบุรีศรีโคตรบูรณ์นะครับ ครับคุณผู้ชมครับเราเดินเข้าประตูทางทิศตะวันตกขององค์พระบรมธาตุนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างนะครับมีที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปนะครับด้านซ้ายมือของผมนะครับส่วนตรงข้างหน้าที่มองเห็น ตากล้องนั้นนั่นก็คือทางประตูทางเข้าวิหารคดนะครับ ทางทิศตะวันตกครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นทางเข้าวิหารคดนะครับด้านใน นะครับ นี่ครับก็จะ มีพุทธศาสนิกชนมานมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็ตอนนี้ช่วงเช้านะครับเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ และ จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับนี่คือองค์พระบรมธาตุณวันที่ ยี่สิบสาม วันนี้นะครับ ทำการมี ถวายงาน ลงรักปิดทองนะครับด้วยช่างนี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นภาพหายากเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยเห็นว่า ท่านที่ ปิดทององค์พระบรมธาตุนั้นเป็นใครนะครับด้านซ้ายมือของผมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับนี่ครับ เป็น พระภิกษุสงฆ์นะครับพระภิกษุสงฆ์นะครับที่จะขึ้นไป เข้าไปด้านในแล้วก็โรยตัวลงมาเพื่อที่จะปิดทององค์พระบรมธาตุนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะครับส่วนภาพถัดไปนั้นเป็น ชักรอกนะครับที่จะต้องนำนั่งร้านขึ้นไปนะครับ นี่เป็นบรรดาพระภิกษุพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านะครับที่จะขึ้นไป ลงรักปิดทองในครั้งนี้ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับผมก็ได้ขออนุญาต พระคุณเจ้าท่านแล้วนะครับ เป็นภาพที่หายากนะครับว่าการลงรักปิดทององค์พระบรมธาตุนั้น ใช้วิธีการอย่างนี้นี่เองนะครับ ส่วน ฝั่งนี้นะครับภาพที่เห็นเป็นภาพฝั่งด้านทิศตะวันออกขององค์พระบรมธาตุนะครับตอนนี้ก็จะมีญาติโยม นะครับลุ้นเป็นกำลังใจนะครับส่วนด้านในก็ยังมีญาติโยมมานมัสการพระธาตุพนมเป็นปกตินะครับ ส่วนด้านบนขององค์พระบรมธาตุนะครับ พระที่ท่านจะลงรักปิดทองก็กำลังโรยตัวนะครับ ลงมาจากยอดองค์พระบรมธาตุนะครับ ซึ่งก็เป็นภาพที่หายากครับคุณผู้ชมครับ ท่านผู้ชมท่านใด ที่ยังไม่มีโอกาสได้ มานมัสการพระธาตุพนมและยังไม่พบก็สามารถดูภาพนี้ไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนด้านหน้าทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะมีศรัทธาญาติโยมนะครับ พร้อมพระภิกษุสงฆ์นะครับ ก็มี การกราบนมัสการพระธาตุพนมนะครับ รู้สึกจะมีการบวงสรวงด้วยนะครับ และด้านในก็ยังมีประชาชน ศรัทธาสาธุชนก็มานมัสการตามปกติครับคุณผู้ชมครับ ครับพระธาตุพนมเป็นอย่างที่ผมนำเรียนไปว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศชาวลาวนะครับ ที่มานมัสการพระธาตุพนมในทุกๆปีนะครับ แต่ภาพที่ท่านจะเห็นที่ภาพได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยนักนะครับ ในการ ลงรักปิดทององค์พระบรมธาตุนะครับ ซึ่งมีทั้งส่วนใหญ่จะเป็นพระภิกษุนะครับ แล้วก็มีช่างที่เป็นฆราวาสด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นโอกาสดีของคณะเรานะครับ ที่มีโอกาสได้ชมภาพแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับที่ติดตามรับชมบ้านสวนไม้ประดับนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ พาทุกท่านมานมัสการพระธาตุพนม แล้วก็ได้ชมภาพที่หาดูได้ยากภาพปิดทององค์พระบรมธาตุพระธาตุพนมด้วยนะครับ ส่วนชักรอกที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับนั่นเป็นนั่งร้านนะครับ ที่พระภิกษุจะต้องนั่งแล้วก็โรยตัวลงมานะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะเข้าไปตรง ผ้าเหลืองผ้าห่มผ้าจีวรนะครับยาวๆนะครับ ที่คลุมองค์พระบรมธาตุครับ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็ได้เห็นภาพนะครับ ฝั่งนี้เป็น ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะครับคุณผู้ชมครับขององค์พระบรมธาตุครับ ก็นับว่าเป็นบุญตาของทุกท่านนะครับของผมด้วยนะครับ ที่มีโอกาสได้ พบ ได้เจอได้เห็นภาพที่ มีการปิดทององค์พระบรมธาตุในครั้งนี้ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ทุกคลิปของบ้านสวนไม้ประดับครับ คลิปนี้ขออาราธนาเอาคุณอำนาจ บารมีขององค์พระบรมธาตุนะครับดลบันดาลให้ท่าน มีความสุขกายสบายใจนะครับ มีเงินใช้อย่าได้ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ